สิ่งที่พระโพธิสัตว์ของคนยากได้ทำให้กับคนที่ยากจนในสังคมไทยนี้ ก็ยังเป็นที่ปรากฏให้เห็น และใครอีกหลายๆคนก็คิดเหมือนกับท่านนะคะว่าเมตตาจิตนั้นสามารถที่จะค้ำคูณโลกและสร้างสังคมให้ดีงามได้ วันนี้นะคะข้ามาบุญครองก็เห็นถึงสิ่งที่หลวงพ่อทำจึงได้มอบข้าวสารเดือนละสามร้อยกิโลเพื่อเป็นการช่วยเหลือและแบ่งเบาภาระให้กับหลวงพ่อพบโชคแห่งวัดห้วยปลากั้งที่จังหวัดเชียงรายค่ะ ช่วงคนไทยไม่ทิ้งกัน ร่วมสนับสนุนโดยการบินไทย รักคุณเท่าฟ้า หากเราย้อนไปในสมัยพุทธกาลมักพบว่าคนยากจนมีอยู่เป็นจำนวนมาก ดังนั้นการตั้งโรงทานในสมัยพุทธกาลจึงมีจิตเพื่อมุ่งหวังเลี้ยงคนยากจนให้อิ่มท้องเท่านั้น โดยคนที่มั่งมีเงินทองไม่มีโอกาสได้รับประทาน เพราะโรงทานเป็นการเลี้ยงเพียงวันนะเดียว และถือเป็นการสร้างบุญบารมีด้วยตัวเอง ที่จะช่วยเกื้อหนุนให้เกิดมาชาติใดภพใดก็ตาม จะไม่มีวันอดอยากแต่อย่างใด หากแต่ในยุคปัจจุบัน การตั้งโรงทานในวัด ส่วนใหญ่เพื่อต้องการแบ่งเบาภาระเรื่องอาหารของทางวัด เพราะหากไม่มีโรงทาน ทางวัดก็จะสิ้นเปลืองเงินทองในการจัดหาอาหารมาเลี้ยงคนที่มาวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเทศกาลต่างๆ หรือช่วงที่มีงานบุญ ย่อมมีคนเดินทางมาเป็นจำนวนมาก ซึ่งการตั้งโรงทานในวัดนั้น จึงเป็นการเปิดกว้างให้คนทุกชนชั้นวรรณะ ไม่ว่าจะยากดีมีจน มีสิทธิ์มารับประทานอาหารได้เช่นเดียวกัน โดยอาหารส่วนใหญ่จะเป็นอาหารเจ อันเป็นส่วนหนึ่งของการทำบุญ โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่น และการให้ทานกับเพื่อนมนุษย์ทุกคน ย่อมเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ ซึ่งหลวงพ่อพบโชคมักกล่าวไว้อยู่เสมอ จากโรงทานเล็กๆในวันนี้ ก้าวสู่การเป็นภัตตาคารพบโชค ที่ต้องรับรองผู้คนกว่า สองพัน คนต่อวัน ทั้งคนที่มาพึ่งพาใต้ร่มโพธิ์ของทางวัด นับตั้งแต่เด็กกำพร้ากว่า ห้าร้อย ชีวิต คนชรา เจ็ดสิบ กว่าคน ทางหลวงพ่อพบโชคต้องดูแลทุกคนให้ได้อิ่มท้องทุกวัน นอกจากนี้ยังมีผู้คนที่สัญจรมาแสวงบุญที่วัดอยู่ไม่ขาด ให้ได้มีโอกาสเติมความอิ่ม นอกเหนือจากการเติมบุญ และนี่จึงทำให้เราทราบว่า เพราะอะไรภัตตาคารพบโชคที่วัดห้วยปลากั้ง ถึงต้องใช้ข้าวสารเป็นจำนวนร้อยกระสอบต่อเดือน เพราะหลวงพ่อยึดคติธรรมที่ว่า เราต้องเติมความอิ่มให้กับคนที่ขาดอยู่เสมอ เมื่อใดที่คนเหล่านี้อิ่มท้อง อิ่มใจ อิ่มอุ่น ก็ทำให้ไม่อยากได้สิ่งใดแล้ว เพราะความอยากเป็นเหตุให้เกิดการกระทำที่ไม่ดีอยู่เสมอ อันเป็นปัญหาสังคมอยู่ทุกวันนี้
นี่เป็นน้ำเงี้ยวเจอร่อยมากเลยเนี่ย เป็นน้ำเงี้ยวเจ ก็จะเน้นเป็นบุฟเฟ่ให้กับนักแสวงบุญมาหยิบมาตักเอาเอง ก็มาหยิบมาตักเอาเองก็ สะดวกก็จะเอารสชาติไหนปรุงอย่างไรก็นักแสวงบุญก็ปรุงเองก็จะมีก๋วยเตี๋ยวซึ่งขึ้นชื่อลือชาขึ้นชื่อลือชา ก็อันนี้ก็จะชื่อก๋วยเตี๋ยวซีอานฮ่องเต้ซึ่งก็เป็น ก๋วยเตี๋ยวเจ ก็มีหมูแดงหมูยอมีลูกชิ้นมีเส้น อร่อยมากใส่น้ำก๋วยเตี๋ยวมาแล้วออกหน้าตาเป็นอย่างนี้นี่ อ่าก็มีมันต้มให้ด้วยแล้วขนมหวาน ขนมรวมมิตร การให้ทานนี้ไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณเหมือนมีแก้วสารพัดนึกเลยใครที่ยังไม่เคยลองให้ทานลองลองให้ดูมันจะได้ความเบิกบานใจความปล่อยวางใครที่รู้สึกเครียดกังวลสับสนวุ่นวายลองลองให้ทานดูเราก็จะรู้เลยว่าโอ้มันมีปิติแห่งการให้ทานอย่างยิ่ง เครื่องปรุงที่เราจำเป็นต้องใช้ก็มีซอสเนี่ยมีเนี่ยเครื่องปรุงเนี่ยซึ่งจำเป็นต้องใช้ใครอยากร่วมบริจาคร่วมกันก็เอามาเลยน้ำตาลปี๊บเนี่ย ถุงพลาสติกเครื่องปรุง เราใช้เยอะเลยช่วยกันน้ำตาลทรายนี่ที่ใช้เยอะ น้ำตาลทราย แล้วก็มี กระเทียมเจียว กระเทียมเจียวหรือเส้นก๋วยเตี๋ยว เส้นขนมจีนอย่างนี้เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นขนมจีน ซึ่งก็วันหนึ่งใช้หลายร้อยกิโล วันหนึ่งใช้หลายร้อยกิโลข้าวที่ใช้นี่ก็จะหุงทั้งวันก็จะร้อนทั้งวันเลย เสียบปลั๊กไว้ทั้งวันก็หุงข้าวทีหนึ่งเจ็ดหม้อพร้อมกันเลย มีเจ็ดหม้อสิบห้าลิตรพร้อมกันเจ็ดหม้อเลยแล้วก็หุงทั้งวันเดี๋ยวก็อันนั้นหมดก็ยกอันนี้ไปก็หุงใหม่ต่อ ก็หุงใหม่ต่อเลย เดี๋ยวก็เอาใหม่ต่อมาแล้วเห็นทุกคนมากินข้าวทานข้าวกันในนี้แล้วรู้สึกมีความสุขรู้สึกสบายใจรู้สึกมีความสุขว่ามื้อนี้เขาไม่อิ่มแล้วเขาไม่อดแล้ว
และด้วยเหตุนี้เอง ทางบริษัทปทุมไรซ์มิลแอนด์แกนเนอรี่จำกัดมหาชน เห็นในความเมตตาของหลวงพ่อพบโชคในการช่วยเหลือผู้คนมากมาย และเติมความอิ่มให้กับทุกคน จึงได้บริจาคข้าวสารมาจำนวน ยี่สิบ ถุงต่อเดือน เพื่อร่วมสนับสนุนเติมความอิ่มให้กับเพื่อนมนุษย์ทุกคน ร่วมกับทางวัดแห่งนี้ ด้วยความอิ่มเอมใจ ไม่ว่าข้าวสารจะหนักสักเพียงใด เด็กๆเหล่านี้ต่างช่วยกันแบกข้าวสารเข้าไปเก็บไว้ในอาคารพบโชคอย่างไม่เหน็ดเหนื่อย หากแต่เปี่ยมด้วยความสุขที่ได้รับความเมตตาจากคนไทยด้วยกัน และดีใจที่มีคนมาช่วยเหลือหลวงพ่อพบโชคมากยิ่งขึ้น หากแต่นั่นยังเป็นเพียงข้าวสารจำนวนหนึ่งเท่านั้น ซึ่งไม่เพียงพอต่อความต้องการของวัด เพราะจำนวนประชากรทั้งหมดมากกว่า เจ็ดร้อย ชีวิตในวัด ยังไม่รวมถึงนักท่องเที่ยวกว่า สองพัน คนต่อวัน ซึ่งต้องใช้ข้าวสารมากถึงวันละ สาม กระสอบ
ข้าวสารบนภัตตาคารนี้ประมาณวันหนึ่งประมาณสามกระสอบแต่ถ้ามีนักแสวงบุญมาเยอะก็ห้าหกกระสอบก็ก็เคยบ่อยๆครั้งถ้าหน้าเทศกาลอย่างกับเดือนเมษาเนี่ยทั้งเดือนก็วันละห้าหกกระสอบขึ้นเดือนเมษาแต่เดือนปกติก็เป็นสามกระสอบ เดือนเมษาเดือนมกราออกพรรษาใหม่ๆฤดูหนาวเนี่ยก็จะใช้ประมาณอีกเท่าตัวหนึ่ง
ในแต่ละวันข้าวที่ทางวัดห้วยปลากั้งใช้ก็ราวๆสามกระสอบกว่าๆเดือนหนึ่งก็ตกประมาณร้อยกว่ากระสอบ ถึงแม้ว่าทางข้าวสารมาบุญครองจะส่งมาร่วมทำบุญเดือนละยี่สิบกระสอบ แต่ทางวัดก็ยังขาดข้าวอีกเดือนละประมาณแปดสิบกว่ากระสอบ
สำหรับคนที่อยากจะร่วมบุญก็ส่งทางพัสดุมาก็ได้หรือติดต่อทางวัดโดยตรงเพื่อเครื่องปรุงน้ำตาล น้ำตาลทราย เครื่องปรุงซอสต่างๆหรือข้าวสารหรือเส้นก๋วยเตี๋ยวผักถั่วงอกหรือผักต่างๆอยากให้มาช่วยกันร่วมบริจาคเพื่อเป็นการสนับสนุนช่วยเหลือแห่งการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ซึ่งกันและกันก็อานิสงส์แห่งการให้ทานนี้มันมหาศาลมากมันเหมือนเป็นทรัพย์ที่เรากินไม่หมดนะหมายถึงเรายิ่งให้มากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นการได้คืนมากเท่านั้นแต่เป็นการทดสอบการปล่อยวางก็อยากเชิญชวน นักแสวงบุญทุกคนทุกท่านเมื่อได้เข้ามาในวัดห้วยปลากั้งตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นก็อยากให้ร่วมกันมารับประทานอาหารเจบนภัตตาคารพบโชคกันเพื่อเป็นสิริมงคลแห่งหนึ่งมื้อกินเจหมื่นชีวิตรอดตาย
ท่านใดที่ต้องการร่วมบุญกับทางวัดห้วยปลากั้งจังหวัดเชียงราย สามารถติดต่อมาได้นะคะ อิงอิงกราบโมทนาบุญมาล่วงหน้าเลยค่ะ ร่วมสนับสนุนโดยโครงการอิ่มจังได้บุญกับข้าวมาบุญครอง เพียงซื้อข้าวมาบุญครองหนึ่งถุง ร่วมบริจาคสร้างสถาบันการแพทย์จักรีนฤบดินทร์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้